ถ้าพัดลมระบายความร้อนแผงแอร์เสียนะครับแรงดันในระบบน้ำยาจะสูงเกินค่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 209 ปอนด์แล้วก็พัดลมทำงานอยู่ที่ 65% ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพัดลมทำงานปกติไหมตอนนี้พัดลมทำงานปกตินะครับอยู่ที่ 65% ปรับความเร็วด้วย regulator คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวกล่องสีดำๆเนี่ยแล้วก็เราจะอ่านค่าแรงดันจากตัว pressure switch ตัวนี้ฮะแรงดันน้ำยาเดี๋ยวเราจะจำลองว่าพัดลมเสียนะครับโดยการดึงฟิวส์ของพัดลมฮะตัวนี้เป็นฟิวส์ main ของพัดลม2ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับพอพัดลมหยุดการทำงานนะฮะแรงดันน้ำยาก็จะสูงขึ้นนะครับจาก209ตอนนี้ขึ้นมา230แล้วแล้วก็สังเกตได้ว่าตัวกล่องคุมพัดลมเนี่ยเร่งความเร็วพัดลมขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ทำงานนะพัดลมเสียอยู่ แรงดันน้ำยาก็จะสูงขึ้นเรื่อยครับดูตัวตรงค่า PSI ฮะ พอถึง320เป็นค่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับสามารถปรับตั้งค่าได้ ระบบจะตัดการทำงานของตัวคอมเพรสเซอร์ออกเลยครับตอนนี้คอมยังต่ออยู่ ตอนนี้ตัดแล้วฮะ แล้วก็เครื่องจะร้องเตือนนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือว่า HIG นะครับขึ้นโชว์ที่หน้าจอตรง PSI ฮะ เพื่อให้เราทราบว่าตอนนี้แรงดันน้ำยาเกินจากสาเหตุจากพัดลมเสียหรือว่าแผงตันหรืออะไรก็ตามนะตอนนี้พัดลมเสียนะครับก็คือเราดึงฟิวส์เมื่อสักครู่ออกระบบจะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ออกครับแล้วก็จะต่ออีกทีเมื่อแรงดันน้ำยาต่ำกว่าค่าที่เราตั้งค่าไว้60ปอนด์นะครับก็คือจะต่อที่260ปอนด์อันนี้เราต่อฟิวส์เข้าไปแล้วครับ แรงดันน้ำยาก็ลดลงมาพอแรงดันลดต่ำกว่า260ปอนด์คอมก็จะกลับมาต่อใหม่นะครับจะเป็นระบบนี้ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ